รวมเลขเด็ดมาแรงแซงทางโค้ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชี้แนะนำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และแฟนๆทางช่องของ Monney News นะคะ สำหรับคลิปนี้มาเจอกับแอดมินอีกแล้วนะคะ กับแนวทางเด็ดมาแรงแซงทางโค้งสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้นะคะ จะมีแนวทางอะไรบ้างเราไปชมไปดูกันเลยนะคะ ดูแล้วเราก็มาลุ้นกันต่อนะว่าแนวทางไหนจะเข้าเส้นชัยกันไหมคะ สำหรับชุดแรกเป็นแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ คนไทยบ้านนี้ก็ให้มาที่ชุดสามตัว ได้แก่เลข เก้าแปดห้า แปดสองห้า ชุดตัดเล่นสองตัวได้แก่ แปดห้า สองห้า แปดสาม เก้าเจ็ด และก็เก้าแปดนะคะ สำหรับชุดคนไทยบ้านใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นชุดของเณรน้อยซื้อหวยอย่างโยมนะคะ ชุดของเณรน้อยก็ถือว่ามีไม่เยอะ มีไม่กี่หางนะคะ ชุดสามตัวเณรน้อยก็ให้มาที่ ห้าเก้าสาม เก้าสามศูนย์ ส่วนชุดสองตัวก็ให้มาที่ เก้าสาม สามศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางจากคำชะโนดนะคะ เป็นตัวเลขที่สวยมาก สำหรับเลขสามตัวหางเดียวให้มาที่ ห้าเจ็ดสาม ชุดตัดเล่นสองตัวก็จะให้มาที่ เจ็ดสาม แปดสาม แล้วก็สามแปด อย่าลืมไปกลับนะคะ ไม่งั้นตับแตกแน่ ต่อมาเป็นแนวทางของเจ๊นุกนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเจ๊นุกก็เข้าเส้นชัยไปที่เลข เก้าสอง นะคะ เป็นเลขของน้องนายให้มา สำหรับงวดนี้เลขของน้องนายเจ๊นุกได้มาแล้วนะคะ เป็นเลขสองตัว และเจ๊นุกก็ยังมีเลขของพระบวชใหม่เขียนให้ด้วยนะคะ เป็นเลขสามตัว รวมแล้วแนวทางที่เจ๊นุกให้ชุดสามตัวคือ เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า ชุดสองตัวคือ สองเจ็ด แล้วก็สองห้า สองแปด สองหก นะคะ แนวทางของเจ๊นุกใครชอบก็ตามได้ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นเลขหางบรรทัดวัดโกรกกราก ปี สองห้าหกห้า นะคะ คือเลข แปดแปดห้า แล้วก็ แปดหนึ่งสาม ชุดสองตัวคือเลข หกเก้า แปดห้า แล้วก็ หนึ่งสาม นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวเม็ดเดียว แม่น้ำหนึ่งก็ให้มาที่ เจ็ดศูนย์แปด วิ่งรูด ศูนย์กับแปด นะคะ ฟันที่ แปด ตัวเจาะให้มาที่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ด นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ต่อมาชุดสุดท้ายเป็นตัวเลขมงคล วันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี สนมเอกของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ คือเลขอายุของท่านได้แก่เลข วันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ วันเดือนปีเกิดของท่าน ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าสองแปด อายุ สามสิบเจ็ด ปี ตัวเลขมงคลที่น่าเอาไปลงทุนได้แก่เลข ห้าสองแปด แล้วก็ สองหก แล้วก็ สามแปด แล้วก็ สามเจ็ด ค่ะ และนี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากทุกท่านกันนะคะ เพื่อเก็บไปเป็นแนวทางในงวดนี้นะคะ แล้วเรามาลุ้นกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ว่าเจ้าไหนจะได้เข้าเส้นชัย เอาละค่ะ ก่อนอื่นแอดมินต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แอดมินขอให้ทุกท่านจงโชคดี ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ